สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการบ้านดีสร้างได้ค่ะ รายการที่จะมาบอกเคล็ดลับดีๆเรื่องบ้านนะคะ กับปุ๋มวิทนีศรีพินิจ Living Experience Designer ประจำอยู่ที่ SCG Home Experience สาขาเลียบด่วนเอกมัยรามอินทราค่ะ ซึ่งนอกจากติดตามพวกเรานะคะ ได้ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage ของทาง SCG Home Experience แล้วนะคะ ยังมีช่องทางอื่นๆ ก็คือ YouTube Instagram แล้วก็ Twitter ด้วยค่ะ เพราะพื้นนะคะเป็นบริเวณที่ทุกคนในบ้านเนี่ยจะต้องสัมผัสค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของบ้าน ดังนั้นการเลือกใช้วัสดุของพื้นจึงเป็นเรื่องสำคัญค่ะ หลายท่านนะคะอาจเลือกใช้ลวดลายหรือว่าวัสดุเนี่ยเป็นปัจจัยในการเลือกค่ะ แต่จริงๆแล้วค่ะ สิ่งที่เราควรคำนึงถึงมากกว่านั้นนะคะ จะต้องมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้มาติดตามกันค่ะ ซึ่งผมจะมาพูดถึงการเลือกพื้นนะคะสำหรับห้องต่างๆก็คือ ห้องนอน ห้องน้ำห้องครัว ห้องรับแขก แล้วก็ลานซักล้างค่ะ หนึ่ง ห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่น ด้วยธรรมชาติของห้องรับแขกและห้องนั่งเล่นนะคะ จะมีการใช้งานอยู่เป็นประจำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัว อย่างเช่นการดูทีวี หรือว่าการพูดคุยกันค่ะ หรือว่าเป็นการต้อนรับเพื่อนบ้านที่มาเยี่ยมนะคะ ดังนั้นวัสดุที่เลือกใช้ในห้องนี้จึงต้องเป็นวัสดุที่สามารถทนทาน แล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดใครนะคะที่ชอบพื้นสัมผัสเย็นๆ แล้วก็มีให้เลือกหลายราคาเนี่ยผมแนะนำเป็นกระเบื้องแกรนิโต้ได้เลยนะคะ การทำความสะอาดจะค่อนข้างง่ายด้วยค่ะ แต่ถ้าใครนะคะที่ชอบเป็นลุคที่อบอุ่นหน่อย ก็แนะนำให้ใช้เป็นไม้จริงได้ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดเป็นลายไม้นะคะ แต่ว่ามีลักษณะราคาที่ย่อมเยาลงมาหน่อย ผมแนะนำเป็นกระเบื้อง เอส พี ซี ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นทางเลือกได้อีกอย่างหนึ่งนะคะสอง ห้องน้ำเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะคะที่ทุกคนเนี่ยจะต้องใช้งานค่ะ และยังเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุด้วยค่ะ โดยเฉพาะบ้านนะคะที่มีสมาชิกที่เป็นผู้สูงอายุหรือว่าเด็ก เราควรเลือกใช้วัสดุห้องน้ำเป็นชนิดที่ไม่ลื่นค่ะ และมีการทำความสะอาดที่ค่อนข้างง่ายค่ะ ผมแนะนำให้เลือกกระเบื้องที่มีความฝืดนะคะ เป็นระดับ อาร์ สิบเอ็ด ยกตัวอย่างเช่นของตัวคอตโต้ค่ะ ถ้าอยากให้พื้นห้องน้ำนะคะ มีความปลอดภัยยิ่งขึ้นเนี่ยแนะนำให้ทำพื้นห้องน้ำให้เป็นระดับเดียวกันทั้งห้องค่ะ สาม ห้องนอน ตัวเลือกวัสดุพื้นในห้องนอนเนี่ยมีให้เลือกหลากหลายค่ะ นอกจากวัสดุที่ลวดลายถูกใจแล้วเนี่ยแนะนำให้เลือกใช้วัสดุที่ดูแลง่ายด้วยนะคะ และถ้าใครนะคะที่อยากเดินสบายเท้าโดยไม่ต้องกลัวว่าพื้นจะเย็นแล้วเนี่ยแนะนำให้เลือกใช้เป็นไม้จริงค่ะ หรือว่าอาจจะใช้เป็นไม้เทียมแทนกระเบื้องได้นะคะสำหรับห้องนอนผู้สูงอายุนะคะ อาจพิจารณาการติดตั้งพื้นลดแรงกระแทก เช่นพื้น Peel and Paste ค่ะ เพราะว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุเนี่ยจะสามารถลดความเสียหายจากการบาดเจ็บได้ค่ะ สี่ ห้องครัว เพราะเป็นห้องที่ใช้งานหนักและเสี่ยงต่อการเลอะเทอะได้ง่ายค่ะ วัสดุในห้องครัวจึงควรเป็นพื้นที่ที่ไม่เพียงแต่มีความแข็งแกร่ง แต่ยังต้องทำความสะอาดง่ายด้วย เช่น วัสดุกระเบื้อง และเพื่อให้ถูกสุขลักษณะอนามัยเนี่ย ปุ่มแนะนำให้ทำความสะอาดพื้นห้องครัวอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งค่ะ เพื่อลดการสะสมของสิ่งสกปรกแล้วก็เชื้อโรคค่ะ ห้า บริเวณซักล้าง พื้นที่ส่วนนี้นะคะ ต้องเจอกับความชื้นเป็นประจำ แถมยังต้องแบกรับน้ำหนักของเครื่องซักผ้าและกับอุปกรณ์อื่นๆด้วยค่ะ ดังนั้นพื้นที่เลือกใช้จึงต้องเป็นพื้นที่ไม่ลื่นทนทาน แล้วก็ทำความสะอาดง่ายค่ะ ตัวเลือกที่แนะนำก็คือกระเบื้องปูพื้นที่มีพื้นผิวหยาบหรือจะทำเป็นพื้นคอนกรีตขัดหยาบก็ได้ค่ะ และถ้าเจ้าของบ้านท่านไหนนะคะ ยังมีข้อสงสัยนะคะ สามารถแวะมาปรึกษากับทางปุ่มและผู้เชี่ยวชาญของเราได้ที่ SCG Home Experience สาขาเลียบด่วนเอกมัยรามอินทราค่ะ หรือว่าจะปรึกษาพวกเรานะคะ ผ่านช่องทางออนไลน์ โทรศัพท์ หรือว่าจะ walk in มาที่ร้านก็ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามสาระดีๆนะคะ เพื่อตอบโจทย์บ้านดีสร้างได้ ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage ของทาง SCG Home Experience YouTube Instagram แล้วก็ Twitter ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกลุ่มแล้วก็ทีมงานของเราค่ะ ในวันนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมติดตามสาระดีๆได้ใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ